ครับ สวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านก็พิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 แค่นี้ก็เข้ามาทักทายกัน หรือว่าเข้ามาทำความรู้จักกันทาง Line หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับ ก็จะเป็น มีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับ ได้บูชาเข้ามาไว้นะครับ ถ้านับเป็นระยะเวลาปีก็ต้องบอกว่าหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นมีดนะครับนะต้องบอกว่า มีดแต่ละเล่มนะครับ ก็จะเป็นมีดที่ ผมได้เขาเรียกว่าผ่านการคัดเลือกนะครับ ผ่านการคัดกรองนะมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ และก็ที่ยิ่งกว่านั้นนะครับก็เป็นต้องบอกว่ามีดแต่เล่มนั้นนะครับ นอกจากที่จะมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดีแล้ว ที่ยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของประสบการณ์ นะเรียกว่าแต่เล่มนั้นนะครับ ก็เป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับนะพอสมควรต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เอาล่ะนะครับ ก่อนอื่นก็ผม Nakarin มีดหมอนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับนะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ได้มีโอกาสเข้ามานั่งพูดคุยแล้วก็เข้ามานั่งทักทายกันนะ ท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube ของผมเมื่อชมแล้ว หากท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับ ในแต่ละคลิปในวิดีโอก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดกระดิ่งนะครับนะ เพื่อที่จะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับนะ หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามานะครับติดตามรับชมนะ เมื่อชมแล้วนะครับนะหากท่านมีตรงไหนนะครับ ติดตรงไหนมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรก็อย่าลืมนะครับ กดมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะ ก็ทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับได้อย่างแน่นอนยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับก็ขออนุญาตจริงๆก็คือจะไม่ตอบก็คือในเรื่องของเก๊แท้ นะ ในเรื่องของเก๊แท้นะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามเป็นคำตอบฟังดูแล้วมันดูเหมือนจะดีแต่ถ้าตอบไปแล้วมันจะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับ ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของผู้คนและคนที่ถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็นตัวท่านเองนะครับนะก็ไม่รู้ใครถามเข้ามาก็คนนั้นแหละนะ ถ้าไม่ให้ถามแล้วก็จะไปรู้ได้ยังไงอาจารย์ Nakarin ประมาณนี้นะครับบางท่านก็ถามผมเข้ามาอยู่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับก็อยากให้ท่านเข้าไปนะครับนะศึกษาในแต่ละคลิปในแต่วิดีโอนะครับนอกจากจะเป็นวิดีโอของผมแล้วก็จะมีหลากหลายท่านนะครับนะ หลากหลายครูบาอาจารย์ว่ากันง่ายนะครับนะเท่าที่ผมดูแล้วก็จะมี เนื้อหานะครับบางท่านก็จะแนะนำเรื่องราวนะครับต่างๆนะครับเกี่ยวกับเครื่องรางว่ามีดหมอนะครับการดูมีดนะครับนะ ดูลักษณะแบบไหนอย่างไรบางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นเป็นหน้าตามีหน้าตาแบบไหนเป็นอย่างไรประมาณนี้นะ จริงๆถ้ามีเรื่องมีดหมอในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีหลากหลายเกจินะมีหลากหลายครูบาอาจารย์ต้องบอกว่านะครับแต่เป็นที่ทราบกันเป็นที่ยอมรับกันจริงๆนั้นก็คือเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ ต้องบอกว่าเป็นพระเกจิที่เบอร์ต้นๆของประเทศไทยเอางี้ดีกว่านะครับนะ ก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่า เอ่ยถึงมีดหมอเนี่ยคนก็จะนึกถึงมีดหมอของหลวงพ่อเดิมก่อนนะ ก็เป็นที่ทราบกันนะครับเป็นแบรนด์ที่นะครับนะ ไม่มีใครโฆษณาไม่มีใครที่จะไปนะครับแต่เป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับโดยอัตโนมัตินะ ในเรื่องของก็เนื่องจากว่าในเรื่องของเรื่องราวนะครับนะพุทธคุณอะไรต่างๆนะครับนะ หรือว่าอานุภาพของ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้นเป็นที่รู้จักเป็นนะครับนะต้องบอกว่าชื่อเสียงของท่านนั้นโด่งดังมากนะครับนะคนนำไปใช้แล้วก็ไปเจอเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายว่ากันง่ายนะครับอันนี้ก็ไม่อยากที่จะต้องไป อวดโอ้โฆษณานะครับนะ ก็เป็นอันว่าเป็นที่ทราบกันดีนะครับถ้าเอ่ยถึงมีดหมอคนก็จะนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิม ก่อนใครเลยนะครับยกเว้นว่านะครับหาไม่ได้หาไม่มีจริงๆเท่านั้นแหละนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะที่ผมจะได้นำเอามีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดจักรนารายณ์นะ เป็นมีดด้ามงาแกะท้าวเวสนะครับนะเป็นมีด เป็นด้ามงาแกะท้าวเวสนะครับนะ การดูมีดที่ดีนั้นเนี่ยก็นะครับอันดับแรกเนี่ยก็ต้องดูนะครับองค์ประกอบต่างๆนะครับของมีดนะ ว่ามีดแต่ละเล่มนั้นนะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะครับนะทั้งภายนอกและภายในนะครับหรือไม่ประมาณนี้นะครับนะ เขาเรียกว่าดูองค์ประกอบนะครับนะภาพรวมๆก่อนประมาณนี้นะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นงาแกะนะครับนะเป็นมีด เฉพาะใบนะครับเฉพาะใบนี่มีดเล่มนี้อยู่ที่5นิ้วนะครับนะก็รวมด้ามฝักอยู่ที่9นิ้วเป๊ะพอดีเลยนะครับที่สำคัญนั้น เป็นงาแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับอีกด้านหนึ่งนะส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นจะแกะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับนะ ปางสมาธิ นะนี่นะครับนะปางสมาธิก็มองตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยความงดงามนะ เต็มไปด้วยเสน่ห์นะครับนะ จริงๆแล้วถ้าของใช่นี่ก็มองตรงไหนมุมไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยความใช่นั่นแหละนะครับนะ ที่สำคัญก็อย่างที่บอกนะครับมีดแต่เล่มนั้นก็เป็นล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองนะครับมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ นะครับนะจะเนื่องจากว่าผมเองนี่ก็นะครับนะเป็นผู้เขาเรียกว่าเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจทางด้านรับเหมาก่อสร้างนะ คนทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนี่ก็จะไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับนะก็จะเป็นที่มาทำให้ผมนี่ได้รู้จักคนนะทำให้รู้จัก เพื่อนฝูงค่อนข้างที่จะมากนะครับที่สำคัญเพื่อนแต่ละท่านแต่ละคนก็ เป็นที่ทราบกันดีว่าผมเองเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ชอบนะครับทางด้านเครื่องรางนะโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับนะพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็ อย่างที่เคยเรียนไปนะครับนะผมเองเป็นสายตรงนะเป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบนะครับในเรื่องของมีดหมอนี่ค่อนข้างที่จะมาก นะจึงได้รวบรวมก็ได้สะสมนะครับมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเอาไว้เนี่ยก็คือมากเป็นพิเศษต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับถ้าเทียบกับหลวงพ่ออื่นๆแล้ว ถือว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยผม ได้รวบรวมนะครับได้เอาไว้พอสมควรต้องบอกว่าอย่างนี้นะ โดยเฉพาะมีดยุคต้นๆนะครับมีดยุคต้นๆเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ก็ดีเป็นมีดด้ามงาฝักงาเป็นมีดด้ามงาฝักไม้อะไรต่างๆนะครับอย่างที่ท่านได้เห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะ นะครับนะนี่คือผมให้ดูภาพลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับองค์ประกอบ หลักๆเลยนะครับก็จะมีอยู่ในมีดเนี่ยก็จะมีอยู่3ส่วนด้วยกันนั่นแหละก็คือ1ก็ จะเป็นส่วนของฝักนี่แหละนะครับ2ก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะครับส่วนที่3เนี่ยก็จะเป็นใน ส่วนของใบนะ ส่วนของใบนี่นะครับก็มาลองมาชมกันดูนะลองมาชมกันดูนะครับนะ พยายามจะ ให้ท่านได้เห็นนะครับนะ นะครับนะมีดเล่มนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับเป็นมีดสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะ มีนาคกับมีเงินนะครับนะที่สำคัญก็จะเป็นมีดยุคปลายนะครับที่ท่านดูอยู่หน้ากล้องขณะนี้นะครับมีดยุคปลายเนี่ยข้อดีของมีดยุคปลายก็ มีความแข็งแรงนะครับมีความแข็งแรงนะ แข็งแรงในส่วนไหนบ้างนะครับอย่างแม้รัดฝักเนี่ยก็จะเป็นเงินแต่เป็นเงินที่ เขาเรียกว่าส่วนผสมจะนะครับนะ อาจจะบางหน่อยต้องบอกว่านะครับนะหมายถึงว่าจะอ่อนหน่อยนะแต่ก็ นะจริงๆถ้าเงินเปอร์เซ็นต์สูงเนี่ยนะครับมันจะมีความนิ่มนวลมันจะมีการอ่อนเหมือนทองอย่างเงี้ยนะครับเหมือนทองเหมือนนาคอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเขานะครับมีดยุคปลายเนี่ยเขาก็จะใช้ส่วนผสมนะครับกับ เขาเรียกว่าใช้เงินนะครับนะ ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่ เขาเรียกว่าอ่อนหน่อยนะครับนะแต่ก็จะทำให้การ รัดกันก็ดีการรัดฝักอะไรต่างๆพวกนี้นะครับจะทำให้แข็งแรงกว่าเดิมนะอันนี้ก็คือ พูดถึงข้อดีนะพูดถึงข้อดีอย่างนี้นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่นะครับเนี่ยจะเป็นแหมจะเป็น เขาเรียกว่าไข่ปลานะครับนะเป็นไข่ปลาแบบลูกศรนะครับนะก็ยังมองตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยความงดงามเต็มไปด้วยความชัดเจนอยู่นะก็นี่แหละครับคือข้อดีของ เปอร์เซ็นต์ของเงินนะครับนะก็จะ ทำให้เรื่องแหมเนี่ยก็เกิดความแข็งแรงจะไม่สึกง่ายว่ากันง่ายนะครับมีความทนทานกว่านะ มีความทนทานกว่าประมาณนี้นะครับก็เอามาให้ท่านได้ชมนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับรูปลักษณ์ภายนอกนี่ก็จะเป็นในส่วนของ แหมนะครับที่รัดในส่วนของปลายฝักนะ ก็ยังงดงามนะครับนะเม็ดเขาเรียกว่าแหมไข่ปลาก็ เรียกว่าเป็นแหมลูกศรนะครับนะ ดูตรงไหนอย่างไรก็ยังเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับยังเหลือครบหมดว่ากันง่ายนะครับนะมีดยุคปลายเนี่ยก็มีอายุตั้งแต่72 ปีขึ้นไปนะครับนะ จนถึง80 กว่าปีประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะก็เนื่องจากว่ามีดยุคปลายก็นับมาตั้งแต่หลวงพ่อท่านได้มรณภาพไปนะ หลวงพ่อท่านได้มรณภาพเมื่อปี 2494 นะครับนะก็วิธีคำนวณหรือคิดก็คิดง่ายๆนั่นแหละครับเอา 2516 ตั้งแล้วก็ลบด้วย 2494 นะครับก็จะ เท่ากับ หลวงพ่อท่านมรณภาพไปก็ 72 ปีพอดีนะเพราะนั้นก็ เอาอายุของมีดยุคปลายนะครับก็ไล่ขึ้นมาจนถึง 2480 ประมาณนี้นะ นะครับนะย้อนลงไปว่ากันง่ายครับก็จะเท่ากับมีดเล่มนี้อยู่ที่ 72 ปีถึง 80 กว่าปีประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะก็เรียนท่านไว้แบบนี้นะครับ นะก็นี่แหละครับก็การดูมีดนี่ก็ต้องใช้สายตาของท่านนะครับใช้ตัวของท่านนี่ใช้ความพิจารณาให้ดีนะ สิ่งที่ผมได้พูดไปนั้นนะครับมันอยู่ในข่ายนะครับนะ พูดถึงความเก่ามันอยู่ในข่ายนั้นหรือเปล่าพูดถึงความเป็นธรรมชาติมันอยู่ในข่ายที่ผมได้พูดไปหรือเปล่านะอันนี้ก็คือมีด80 กว่าปีประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะก็เนื่องจากเป็นมีดยุคปลายนะครับนะ มาให้ท่านได้ชมนะครับให้ท่านได้ดูเป็นแบบนี้นะครับเอาละก็ได้ดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับนะทีนี้มาดูในส่วนของภายในกันนะครับ พูดถึงมีดจักรนารายณ์นะครับมีดจักรนารายณ์เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน เครื่องรางนะครับนะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมที่ สร้างขึ้นมาน้อยนิดนะครับนะสร้างขึ้นมาน้อยนิดผมเคยเปรียบเทียบให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ฟังแล้วนะครับนะ ยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าท่านไป สั่งตีมีดนะครับนะ สมมุติว่าเที่ยวนี้สั่งตีแบบธรรมชาติสัก100 เล่มนะครับนะแต่ก็จะมีมีดแบบมีดจักรนารายณ์อยู่นี่ก็ประมาณสัก 5-10 เล่มประมาณนี้นะครับ นะสร้างเป็นจำนวนน้อยนิดนะน้อยนิดนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าพูดถึงมีดจักรนารายณ์นี่ก็จะเป็นมีดที่หาได้ยากนะครับนะเป็นมีดที่หาได้ยากพอสมควรนะต้องบอกว่าถ้าใครมีไว้ในครอบครองนะ ก็ถือว่านะครับนอกจากที่จะ เป็นผู้ที่โชคดีแล้วนะครับที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาเป็นผู้ที่มีบารมีว่ากันง่ายนะ ก็เรียนท่านไว้แบบนี้นะครับนะ ที่สำคัญนะครับเป็นมีดที่รวบรวมนะครับนะ อาวุธทั้ง5นะครับนะเรียกว่าเทพทั้ง5เข้ามารวมอยู่ในใบมีดนะครับ เดียวกันหรือเรียกว่าเป็นมีดเทพศาสตราได้เต็มตัวเลยนะครับนะ ได้เต็มรูปแบบเลยว่ากันง่ายนะครับนะก็คือมีดจักรนารายณ์ของเรานี่แหละนะครับนะ ก็ ผมจะไม่ให้รายละเอียดนะครับนะมากนะให้มากนะครับแต่ก็จะให้ท่านเน้นให้ท่านได้ชมนะครับเน้นให้ท่านได้ชมในส่วน ของ เขาเรียกว่าชมด้วยสายตาของท่านเองดีกว่านะครับนะเพียงแต่ว่าชมแล้วนะครับนะติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ท่านก็โทรมาที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะก็ ทุกๆคำถามนะครับนะก็คือมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับยกเว้น ก็คือคำถามเดียวนะครับนะแล้วก็คำตอบเดียวก็คือในเรื่องของเก๊แท้นี่แหละนะ ก็ขออนุญาตจริงๆก็จะไม่ตอบนะครับนะก็ ถ้าอยากจะทราบรายละเอียดนะครับก็นั่นแหละนะครับนะก็ให้โทรเข้ามานะให้โทรเข้ามาที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ หรือนะครับนะเข้าไปคลิกนะครับนะเข้าไปติดตามนะชมวิดีโอนะครับ ในหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอนะครับนะที่สำคัญก็ไม่จำเป็นต้องดูนะครับวิดีโอของผมอย่างเดียวนะครับผมเห็นมีหลายๆท่านมีหลายๆครูบาอาจารย์นะครับที่ท่านได้ นำเอานะครับเครื่องรางนะครับของครูบาอาจารย์ของเราในเขตภาคเหนือตอนล่างนั้นก็คือมาให้ท่านได้ชมนะครับนะ นั่นแหละครับความรู้หลากหลายความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับนะอยู่ที่คลิปอยู่ที่วิดีโอนะครับนะแต่ละคลิปแต่วิดีโอของแต่ละท่านแต่ละครูบาอาจารย์ว่ากันง่ายนะครับนะ เข้าไปดูได้เลยนะครับนะนอกจากจะเป็นวิดีโอของผมแล้วนะครับแต่ถ้าอยากทราบรายละเอียดนะครับนะจริงๆเลยก็นะครับนะในคลิปในวิดีโอเนี่ยก็เวลามันสั้นๆนะครับอาจจะ ไปให้รายละเอียดก็คือไม่ครบว่ากันง่ายนะครับท่านก็ สามารถที่จะกดมาที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะเมื่อกี้ผมให้ท่านชมในส่วนของภายนอกของฝักนะครับทีนี้ก็มาชมในส่วนของภายในของฝักบ้างนะ นะครับพูดถึงภายนอกก็เก่านะครับแต่ข้างในก็คือเก่ายิ่งกว่านะประมาณนี้นะครับนะไหนๆดูกันแล้วเนี่ยผมพยายามที่จะ ให้ท่านได้ชมนะครับนะให้ชมให้เห็นแบบจะๆเลยนะครับนะนี่นะ ให้เห็นแบบจะๆนะครับข้างในผุนะครับนะมีอาการผุนะว่ากันง่ายนะครับเก่าจริงๆนะ นี่เขาเรียกว่าเก่าทั้งภายนอกและภายในนะครับนะ แต่ภายนอกเนี่ยก็สังเกตดูว่านะครับเขาจะ จริงๆเนี่ยก็คือการดูแลรักษา มีดหมอเนี่ยก็ใช้น้ำมันนะครับนะน้ำมันมะกอกนะครับนะที่คนยุคโบราณเขาใช้กันจริงๆเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันมะกอกนะเขานิยมใช้น้ำมันมะกอกก็เนื่องจากว่าน้ำมันมะกอกเป็นน้ำมันที่สกัดมาจากพืช นะครับที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นน้ำมันที่เขาเรียกว่ามีทนสิทธิ์อยู่ในตัวพูดง่ายมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวว่ากันง่ายนะ ก็คือเรียนท่านไปอย่างนั้นนะครับนะ อันนี้ก็นะครับงดงามนะครับงดงามในส่วนของแหมรัดปลายฝักก็เต็มยังเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์อยู่นะ ยังไม่มีจุดตรงไหนที่เสียหายเลยนะครับเป็นมีดยุคปลายที่นะครับยุคปลายของหลวงพ่อเดิมว่ากันง่ายนะครับ อันนี้จะเป็นแหมในส่วนของ โคนฝักนะ นะครับนะ งามครับเต็มไปด้วยความ ชัดเจนนะชัดเจนไม่มีอะไรนะครับนะไม่มีอะไรนะครับหลุดมือ นะ เล็กนะครับนะก็ จับไปจับมาก็หลุดมือประมาณนี้นะ <laughs> นะครับนะเป็นอย่างนี้นะนี่นะครับนะให้ดูนะครับให้ดูในเรื่องของไข่ปลานะชัดเจน นะครับนะคมชัดลึกว่ากันง่ายนะครับไม่มีอะไรต้องปิดบังกันนะครับนะเป็นตามหลักมาตรฐานสากลของมีดยุคปลายนะครับนะนั่นแหละครับก็เป็นอันว่าท่านไหนที่ดูแล้วนะครับนะท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็ อย่าลืมนะครับโทรมาที่เบอร์ 0863291496 นะ โทรมาที่ 0863291496 นะครับนะทีนี้เราก็มาดูในส่วนของผิว ของเหล็กนะครับก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลนะเต็มไปด้วยคราบไคลที่ เก่าเก่าเก่าว่ากันง่ายนะครับนะก็ ขนาดมีดยุคปลายนะครับนะก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับนะก็เป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้กันนะครับนะ ธรรมชาติเกิดขึ้นจากภายในแล้วก็ เรียกว่าคราบไคลนี่มันเกิดขึ้นจากภายในซึมออกมาสู่ภายนอกประมาณนี้นะครับนะมันเกิดจากมวลสารที่ตอนหล่อหลอมนะครับนะ ตอนหล่อหลอมแล้วก็ตอนมาตีนี่แหละนะ เวลาตีเสร็จเวลาเขาใสนะครับนะด้วยกบใสเหล็กนี่ก็จะไป เจอในส่วนของมวลสารที่ เขาเรียกว่าความหลากหลายของมวลสารเอางี้ดีกว่านะครับนะ เวลายิ่งผ่านการเวลามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนี่ก็สิ่งเหล่านั้นก็จะปรากฏออกมาเรื่อยๆนะครับนะจึงทำให้เราเห็นอยู่ในสภาพแบบนี้ นะอันนี้ก็คือความเป็นจริงนะครับนะอย่าหนีความเป็นจริงนะครับนะ และที่สำคัญนะครับก็จะบ่งบอกถึงการตอกลายนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็น ตอกคำว่านะโมพุทธายะอีกแหละนะครับนะตรงนี้นะ นี่นะครับนะก็ จะเห็นได้ว่าตอกด้วยมือนะครับนะก็ อย่างเช่นตัวอุนะครับตัวอุที่บนอยู่บนปลายแหลมนะครับนะ ก็จะบ่งบอกถึงการตอกด้วยมือนะครับมองตรงไหนอย่างไรก็ จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับนะก็คือการตอกด้วยมือก็คือเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่นะครับที่สำคัญคราบไคลนะครับก็จะเป็นธรรมชาติมากๆนะเป็นธรรมชาติมากๆนะครับตาม กาลเวลานะครับตามกาลเวลานะ นะครับ นี่ก็ นี่นะครับ ก็ตอกเอาไว้นะ ใน นี่นะครับก็เป็น บทนะครับนะทั้งหมดได้รวบรวมนะครับเป็น คาถาทั้งหมดก็คือ มารวบรวมกันไว้นะครับในมีดเล่มเดียวนะครับเป็นมีดเล่มเดียวเขาเรียกว่าเป็นมีด จักรนารายณ์นะครับนะจักรนารายณ์นะเป็น ได้รวบรวมบทพระคาถานะครับนะของเทพนะครับนะ ก็คือ ทั้งหมดมาไว้รวมกันก็คือเป็น5 องค์ด้วยกันนะครับนะเป็นเรียกว่าเป็น บทคาถาที่สำคัญมากๆว่ากันง่ายนะครับนะที่มารวบรวมไว้ในนี้นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะตอกด้วยเป็นนี่เขาเรียกว่าจักรนารายณ์นะ จักรนารายณ์นะครับก็ นะ นี่ก็มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับ นี่นะครับก็ นี่นะครับตอกเอาไว้ชัดเจนมากนะครับนะงดงามมากอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่นะอันนี้เป็นกระบองนะครับเป็นกระบองของท้าวเวสนะครับ เป็นกระบองของท้าวเวสนะ นี่นะครับก็เรียกว่านะ ตอกคำว่า นี่นะครับนะก็เรียกว่าตอกไว้อันนี้จะเป็นตัวเทาะนะครับเป็นตัวเทาะนะเป็นตัวเทาะก็มีความเข้มขังนะครับเอาไว้ งดงามมากนะครับนะให้ท่านดูด้วยชมด้วยสายตาอันนี้คือเป็นมีดจักรนารายณ์นะครับนะเฉพาะใบก็อยู่ที่5นิ้ว นะเฉพาะใบอยู่ที่5นิ้วนะครับรวมด้ามฝัก9นิ้วเป๊ะพอดีเป็นมีดขนาดพกพานะ เป็นมีดขนาดพกพาที่เรียกว่านะครับหาได้ยากเป็นมีดที่หาได้ยากนะครับ เรียกว่าเป็นจักรนารายณ์ที่ผมได้เรียนไปนะครับถ้าเป็น สร้างมีดทั่วๆไปนะครับสร้างมีดทั่วๆไปก็ เรียกว่า100 เล่มสมมติสร้างมีดทั่วไป100 เล่มเนี่ยก็จะมีมีดแบบนี้นะครับนะ ก็คืออยู่ประมาณสัก5แต่ไม่เกิน10 เล่มประมาณนี้นะ นะครับอันนี้ก็เป็น ตอบคำว่าสักกัสสะวัชิราวุธังนะครับนะวัชิราวุธังนี่ก็จะเป็นจักรนารายณ์ว่ากันง่ายนะเป็นจักรนารายณ์ ส่วนตัวนี้ก็เป็น กระบองท้าวเวสนะครับ นะ ตอก เอาไว้นะครับอสังวิสุโลนะนี่ก็ให้ท่านได้ ดูนะครับนะ งดงามนะครับงดงามมากนะจักรนารายณ์เป็นมีดที่หาได้ยากอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะเป็นมีดที่ หาได้ยากจริงๆนะครับนี่ก็พยายามจะให้ท่านได้ชมในส่วนของนะครับ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของกันนะในส่วนของกันมีดก็ อย่างที่ได้เรียนไว้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็เนื่องจากเป็นจุดที่รวบรวมมวลสารนะ มวลสารเอาไว้นะครับนะก็ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นเส้น เกศาของหลวงพ่อนะ เกศาของหลวงพ่อนะครับนะ ก็จะบรรจุเข้าไปในนี้เมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะปิดด้วยข้างแต่ตัวนี้จะใช้เป็น โลหะครอบนะครับเป็นโลหะถ้าเป็นมีดยุคปลายๆนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเน้นความแข็งแรงนะครับเน้นความแข็งแรงถ้าเป็นมีดยุคต้นหรือมีดยุคกลางเนี่ยก็ ถ้าไม่ครอบด้วยโลหะเอาไว้นี่ก็จะเป็นทำให้ข้างนะครับก็คือหลุดออกมาว่ากันง่ายนะ ทำให้ข้างหลุดออกมาว่ากันง่ายนะครับก็จะทำให้ ความแข็งแรงนะครับก็จะไม่ เขาเรียกว่า มากเท่ากับการ มีดยุคกลางมีดยุคปลายว่ากันง่ายนะครับนะนี่ก็ให้ท่านได้ชมนะครับในส่วนของ มีดเล่มนี้นะครับส่วนด้ามก็นี่นะครับก็เต็มไปด้วย นี่นะครับนะด้ามก็จะเต็มไปด้วย เดี๋ยวผมนะครับนะให้ท่านได้ดูในส่วนของ นะเป็นงานะครับเป็นงาที่นะครับเป็นงานี่นะครับ งานี้ก็เปรียบเสมือนเป็นขนายของงาแต่ก็เอาในส่วน ของขนายของโคนงาว่ากันง่ายนะครับนะมาตัด นะมาตัดนะครับนะส่วนปลายแหลมที่โคนของงาก็จะนำไปใช้อย่างอื่นนะครับนะไปใช้เป็นมีดขนาดเล็กก็ได้แต่ตัวนี้จะตัดในส่วนของปลายแหลมนะครับของ ขนายงาออกไปครับก็นำมาแกะนะครับนำมาแกะก็จะเห็นอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับนะงดงามนะครับงดงามนะด้านนี้จะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับปางสมาธิ นะปางสมาธินะครับนั่งบนแท่นแล้วก็ ทำสมาธิอยู่นะครับอันนี้คือหลวงปู่นะครับนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นท้าวเวสนะครับท้าวเวสก็จะ เป็นเทพที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นเทพที่มีความเกรงกลัวก็ไม่รู้ว่าพกพาไปไหนก็ผีวิ่งกระเจิง ก็เนื่องจากว่าท้าวเวสนี่ท่านเป็นผู้ควบคุมผู้ดูแลนะครับพวกภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายอะไรต่างๆพวกนี้นะ ถ้าเกิดอยู่ในรัศมีที่นะครับที่เขาสัมผัสได้นี่เขาไม่อยู่แล้วครับเขาเพ่นแล้วว่ากันง่ายนะ ก็คือเป็นเทพที่ผีกลัวมากที่สุดว่ากันง่ายนะครับเอาละนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับนะ ผมก็ใช้เวลามานะครับก็พอสมควรนะครับใช้เวลามาพอสมควรนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนมาถึงขณะนี้ก็ประมาณ 26 กับ 43 วินาทีนะครับนะก็ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทางช่อง YouTube นะครับของผมอย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้ว หากท่านไหนเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับนะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะ เพื่อที่จะช่วยกันทำการเผยแพร่ว่ากันง่ายนะ หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะเมื่อชมแล้ว มันติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยอย่าไปเก็บปัญหาไปซีเรียสอยู่คนเดียวนะครับนะก็ ให้ท่านโทรมาที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นี่แหละนะครับนะก็คือหรือหากท่านไหนนะครับท่านไหนที่นะครับนะอยากจะ พูดคุยนะครับอยากจะมาสนทนานะครับหรือว่าอยากจะ เขาเรียกว่านะครับดูภาพนิ่งสวยๆเต็มฝักเต็มใบเต็มด้ามอะไรต่างๆนี่ท่านก็ add ไลน์ผมเข้ามานะ add ไลน์ของผมมาที่นะครับนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับตามที่ผมบอกไว้เบื้องต้นก็คือพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199นะครับพิมพ์เข้ามานะก็ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับอยากจะชมภาพมีดเล่มนี้บ้างอาจารย์ Nakarin ประมาณนี้ครับหรือว่าเล่มไหนก็แล้วแต่ EP ไหนก็แล้วแต่ที่ท่านชื่นชอบนะ ท่านก็ แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอนะวิดีโอแล้วก็ส่งเข้ามานะครับนะส่งเข้ามาอยากจะขอชมมีดเล่มนี้เต็มฝักเต็มด้ามเต็มใบอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะ ก็ แอดไลน์ผมเข้ามานะครับพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99นะ BIGONE ตามด้วยหมายเลข99นะครับนะก็ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับท่านก็จะได้ชมนะครับตามที่ ท่านต้องการว่ากันง่ายนะครับส่วนใหญ่ในแต่ละคลิปในวิดีโอนี่ผมจะเน้นโฟกัสนะครับนะให้ท่านเห็นอักขระให้ชัดเจนให้ท่านเห็นคราบไคลให้ท่านเห็นความเป็นจริง นะครับของใบมีดหรือของด้ามของฝักอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเพราะมันเป็นส่วนสำคัญนะมันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยต้อง เข้ามาเจาะลึกว่ากันง่ายนะครับให้ท่านชมด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านก่อนนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่ติดตรงไหนอย่างไรก็โทรมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะทุกคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่าน ได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ